พื้นที่ต่างๆของจีนนั้นได้ใช้โอกาสของฤดูใบไม้ผลิได้ฟื้นฟูและขยายการบริโภคให้มากขึ้น นักท่องเที่ยวต่างไปชมดอกไม้และท่องเที่ยวตามธรรมชาติ การโดยสารรถไฟในช่วงฤดูใบไม้ผลินั้นกลายเป็นรูปแบบใหม่ของนักท่องเที่ยว ตามกำแพงเมืองจีน ด่านเจียงกวนที่ตั้งอยู่ที่ชานเมืองของปักกิ่ง นักท่องเที่ยวนั้นสามารถโดยสารรถไฟสาย S2 ซึ่งเป็นรถไฟสายชานเมืองของปักกิ่ง ค่อยๆเดินทางทะลุทะเลดอกท้อและดอกแอปริคอต ส่วนทางรถไฟอำเภอฉงชิ่น เมืองผิงเหลียง มณฑลกานซู่ เป็นอีกเส้นทางการท่องเที่ยวที่สำคัญ เนื่องจากเป็นช่วงเวลาที่ดอกท้อบานสะพรั่งเต็มตามหุบเขาต่างๆ โดยมีเส้นทางรถไฟทะลุผ่าน ขณะที่เมืองฉางซา มณฑลหูหนาน เศรษฐกิจในยามราตรีนั้นครองสัดส่วนการบริโภคมากกว่า 60% โดยประกอบขึ้นด้วย 5 ส่วน ได้แก่ อาหารว่างรอบดึก การแสดงในยามราตรี การท่องเที่ยวในยามราตรี การซื้อของในตอนกลางคืน และที่พัก ทำให้ชีวิตในตอนกลางคืนของชาวฉางซานั้นมีสีสันและคึกคักค่ะ